ดีๆนะมึง โอ้
นีน่า มึงช่วยขยับไปนั่งไกลๆกูหน่อยได้ปะ กูเหม็น
ที่มึงตีนเหม็นกูยังไม่พูดเลย
เออมึงก็เหม็นป่ะอี
มึงอะเหม็นสุดละ เหม็นก็เหม็น ไปนั่งไกลๆดิ
เอ้ยพูดอะไรวะ
ก็อีนี่ไม่อยู่ดีมาด่านีน่าว่าตัวเหม็นอะ
เอ้าก็มันจริงปะนีน่าตัวเหม็นจะตายอะขยับตัวนิดเดียวกลิ่นก็ออกมาแล้วไม่ได้อาบน้ำมา2 วันใครจะไปทนไหว
มึงนี่หลายทีแล้วนะกูขอตบปากมึงหน่อยได้ไหม
อุ้ยนะโดนนะโดนนะโดนใจเย็นไม่เป็นไรหรอกปล่อยให้แม่งพลาดไปเถอะตีนเหม็นยังไม่รู้ตัวอีก
ก่อนจะว่าคนอื่นว่าเหม็นน่ะ ดูตัวเองก่อนไหมอะ ในห้องนี้มันก็ไม่มีใครได้อาบน้ำสักคนเลยเนอะ ถ้าจะเหม็นนะมันคงเหม็นกันทั้งห้องอะ ใช่ปะ เราก็เอาเรื่องอยู่นะ
กูไปเองก็ได้ อยู่ตรงนี้เหม็นจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กูฝากตามเตอร์ด้วยดิ
กูไปห้องน้ำหญิง
เขาชอบมึง
ชัวร์กูก็ว่า
เขาอยากแต่งงานกับมึง
กูพร้อมแล้ว
กูว่าใจ